รอด ไปดูปลากระสูบใหญ่ครับ ผลงานดำยิง ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีที่มุด ต้องมุดเป็นเวลาครับ ไปดูปลาสูบใหญ่กันดีกว่าปลาสูบยักษ์ นี่ครับปลาสูบ ตัวใหญ่ครับ นี่ สูบใหญ่ครับปลาสูบใหญ่ อู้ ง คิดว่ายี่สกครับนี่สูบโอ้ใหญ่ครับ ไอตัวนี้เป็นลูกกระสูบไปเลยอ่ะตัวเนี้ย <laughs> ไซส์นี้มัน สามตัวโล อันนี้มันจะไซส์สองสองโลกว่าเนาะพี่เนาะ สองโลกว่าได้ได้เนาะ อืม โอ้ใหญ่ครับดูดูดูกระลอน <laughs> ปลาสูบกับกระลอนนี่เกือบเท่ากันนะ นี่ กระสูบกับกระลอน ตัวพอกันเลย ใหญ่ครับใหญ่ เอาอะไรมาเทียบดีกว่า เอาเอาห่อเล่ดีกว่า ห่อเล่ห่อละยี่สิบบาทครับลองเทียบกับปลาสูบดู เนี่ย ตัวเท่าห่อเล่อะ <laughs> เนี่ยใหญ่กว่าห่อเล่อีกดูสินี่ <laughs> สูบใหญ่ครับสูบใหญ่ ปลาโดก็ใช้สาม สามโลกว่า เน้นๆครับยิงหัว ยิงแก้มครับยิงแก้ม นี่ครับนี่นี่แผลหนึ่งนี่ครับยิงแก้มครับ ยิงเน้นๆนะครับตัวนี้ยิงแก้มนี่ครับ ปลาโดก็ยิงต้นคอครับนี่จุดน็อก คอยติดตามผลงานดีกว่าครับ หมายข้างฐานเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไปดำยิงมาครับเดี๋ยวมาดู เบ็ดผลงานเบ็ดมั่งครับ หมายข้างฐานครับตีได้เยอะ เตียนลืมครับ มาดูกันดีกว่า นี่ครับหมายข้างฐาน เตียนครับเตียน อันนี้ตีไป หลายคันครับ กลางคืนก็กินนะครับ วันนี้กดไปสี่ วันนี้กดสี่นะครับ กดไปสี่มาดูผลงานดีกว่า ว่า รถถังกี่ตัวรถถังเบ็ด ดูรถถังดีกว่า อยู่ใส่นี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้ อันนี้ตะเพียน มีตะเพียน ใช้เกือบสองโลครับ ตะเพียนเยอะอยู่สามตัวตะเพียนสี่ตัวต้มตัวหนึ่ง ปลาตะกับก็ตัวใหญ่ ปลาเล็กครับปลาเล็กนี่นี่นี่ดูรถถังครับ ดูรถถังครับนี่นี่สามคันครับ นี่ รถถังนี่คันหนึ่งครับนี่คันหนึ่ง ถังสามคันครับ โอ้โอ้โอ้ ยกมาไม่อยากยกเนาะแต่ไซส์ เจ็ดแปดขึ้น นี่อีกตัวนึงครับในถังก็มีอีกตัวหนึ่ง มัน ลงไปพัน ต้นไม้เล็กต้นหนึ่งผมก็เลยมุดยิงเลย กลัวไม่ได้ นี่ครับอัด แข็งทับแล้ว ตัวนี้ก็ใช้แปดโลครับแปดโล ใช้แปดครับ แปดโลได้ สี่แต้มครับวันนี้ อีสุกห้วยสมง ใครสนใจก็ ใครสนใจมาตกได้นะครับ ถังห้วยสมง ไต๋ต๋องครับฝากติดตามไต๋ต๋องคันโก่งเลยนะครับ จะได้มีผลงานให้ดูเรื่อยๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันด้วยนะครับ ไม้ข้างฐานเช่นเคย ตอนนี้เราต้มปลาตะเพียน ประมาณโลนึง นี่ล่ะ เชฟครับ
โอ้ยสุดแซ่บแซ่บตะเพียน
ถ้า ถ้าต้มอยู่บ้านมัน ไม่อร่อยเหมือนอยู่นี่นะครับ
มันไม่อร่อยมันต้อง
ใครอยากกินปลาตะเพียนต้มต้องมาห้วยสมงเท่านั้น
เออต้มต้มต้มอยู่ที่เขื่อนเลย
ที่พักก็ นี่ครับ ผูกเปได้ มีเปให้อยู่ ตะไตอยู่ด้วย <laughs> โอ้ตีเบ็ดได้เยอะข้างฐานเนี่ย ถ้าจะตีจริงๆได้อยู่ยี่สิบกว่าคัน ไม่อยู่หรอก มองไม่เห็นหรอกมันมันมืดอะ ไว้ถ่ายตอนเช้า เดี๋ยวคืนนี้จะดำยิงปลาต่อครับ ใช้เดี่ยว ไม่เอาเรือไป ตีได้เยอะ นี่ครับ ตีเบ็ดได้เยอะ เรามารอลุ้นรถถังกลางคืนต่อ เมื่อกี้มันดีดอยู่ตรงต้นไม้ นี่สก เอาปลาใส่ถัง ใครจะมาเรามีชูชีพให้นะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็อีกเรื่องหนึ่ง โลโก้ชูชีพเราจะเป็นนี่ครับไต๋ต๋องคันโก่ง <laughs> มองเห็นไหมล่ะ เอ้ยไม่ใช่ไต๋ต๋องคันโก่งไต๋ต๋องเฉยๆแล้วก็ ไตป้าง มองไม่ค่อยชัด
ไต่เอ็มคันงอไม่เอานะ
<laughs> แต่เอ็มหายไปแล้วครับ ทำก่อสร้างแล้ว มาหมายนี้ก็ได้งัดทุกคนครับเออ เข้าเข้าเนี่ยครับ จะได้มากได้น้อยอยู่ที่ฝีมือของลูกค้านะครับ ที่จะเข้ามา เออสูบยักษ์ สูบใหญ่ครับสูบใหญ่ โอ้ แม่ผมแกงใส่แกงเลียงมาอย่างแซ่บเลย สูบ สองตัวนี้ สองตัวนี้มีห้าโลครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะดำยิง นี่ ปืนยิงปลายิงก็คือเรานี่ครับดำยิง นี่ เอา นี่ครับ ปืนยิงปลายิงกลางคืนครับ ยิงกุ้ง ยิงปลากระมังครับพี่น้อง ต้องเอาลูกดอกคาไอ้มัดยางแบบคาลูกดอกไว้ เดี๋ยวเวลาเรายิงปลาเยอะๆแล้วมัน อันนี้ ยิงปลาเยอะๆแล้วมันจะ หลุดหายตอนเราช่วง เรา ยังไง ช่วงเรากำลังจับปลาใส่อย่างเงี้ย นี่ก็ปืนยิงปลา ยี่สก พวกกระสูบ มันต้องเป็นลูกดอกอย่างนี้เงี่ยงแบบนี้ ฟิน จะใช้ฟินกับแว่นดำน้ำที่จะยิงคืนนี้นะครับมุดกลางคืนเราใช้ตะกั่วแค่สองโลนะครับ ใช้ไม่เยอะเออใช้สองโล อันนี้สี่ผมใช้สี่โล ใช้ตะกั่วสี่โล ใช้ฟิน คืนนี้เราจะเอากระบอกนี้ลงครับมันจะยิงปลาสูบใหญ่เข้าอยู่ผมคิดว่าน่าจะเข้า วันนั้นผมเอาอันเล็กยิงโอ้ยิงไม่เข้า เดี๋ยวเรามา ดูอีกทีว่า จะได้กุ้งหรือเปล่า โอเคครับ ไว้ติดตาม ชมกลางคืนคลิปคลิปใต้น้ำไม่มีครับผมไม่มีกล้องโอโปใช้โทรศัพท์ถ่าย ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ไต๋ต๋องนะครับ ไต๋ต๋อง เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ ในใต้คลิปนะครับ มันเห็นลูกค้าบางท่านถาม ไตทำไมไม่ทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยอย่างเงี้ยแบบบางทีเขาขอเบอร์ในแชทเลยใน คอมเมนต์อย่างเงี้ยครับ ก็ บางทีผมมุดปลาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่อยากรับโทรศัพท์นะครับ ผมมุดปลาอยู่ผม ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ แต่บางครั้งขึ้นมาผมก็จะโทรกลับนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ